สวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่13มิถุนายน2565ครับ เช้านี้เวลาตอนนี้ก็ 08:10 นาทีโดยประมาณนะครับผมจะมาเล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับผมท่ายืนนะครับผมเริ่มเดี๋ยวผมจัดพื้นที่สักนิดครับ ครับ เริ่มครับ วันละ10 ครั้ง ก็สุดยอดแล้วครับ ขอให้เราทำเป็นประจำ สรีระร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ